เรียนท่านผู้อำนวยการศูนย์นะคะ ท่าน ผู้ประสานงาน ท่านผู้บริหารโรงเรียน และคณะครูที่เคารพรักทุกท่านนะคะ ดิฉันนางรัตนาแสงเพชร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ วันนี้ก็มาพร้อมด้วย คุณครูกิ่งแก้วแก้วชูสกุลค่ะ คุณครูณรงค์รัตน์ทิติมงคลวัฒน์นะคะ จากโรงเรียนบ้านหนองไฮขามเปี้ยนะคะ ก่อนอื่นที่จะเสนอนวัตกรรมนะคะ ดิฉันขอแนะนำโรงเรียนนะคะ ให้ท่านได้ทราบ สักเล็กน้อยนะคะ สำหรับโรงเรียนบ้านหนองไฮขามเปี้ยเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ ถนนมิตรภาพนะคะ ตำบลบ้านแฮด อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่นนะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 นะคะ นำโดยท่านผู้บริหารโรงเรียนนะคะ ท่านผู้อำนวยการประกาศชัยนามนะคะ ของเรานะคะ มีทั้งสิ้นนะคะ 22 ท่านด้วยกันนะคะ ครูก็ 14 ท่านนะคะ พนักงานราชการ 1 นะคะ ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 ครูอัตราจ้าง 2 ธุรการ 1 นักการภารโรงเรามี 2 ท่านนะคะ แต่ก่อนก็เป็นโรงเรียนขนาด ใหญ่อยู่นะคะ สอนตั้งแต่อนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ มีทั้งหมดนะคะ 12 ห้อง รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้นก็ 168 คนนะคะ การต่างๆมากมาย เช่น โครงการโรงเรียนดีสีตำบลนะคะ โรงเรียนดีใกล้บ้าน โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ โรงเรียนสุจริต โรงเรียนประชารัฐ แล้วก็โรงเรียนดีมีคุณภาพประจำตำบลนะคะ การใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อการเสริมสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาวะ ด้วยการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 นะคะ นวัตกรรมเราก็คือชาร์ตแผนภูมิแจกรูปผันเสียงนะคะ จะมีทั้งหมด 210 แผ่นด้วยกันนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังนะคะ เชิญคุณครูณรงค์รัตน์นะคะ จะมีแผ่นนะคะ แล้วเราจะมี 2 ชุด ชุดที่ 1 จะอยู่ประจำชั้นช่วงชั้นที่ 1 นะคะ แล้วก็ชุดที่ 2 จะอยู่ช่วงชั้นที่ 2 ป.4 ถึงป.6 นะคะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้นักเรียนป.1 ถึงป.6 อ่านออกเขียนได้แล้วก็สื่อสารได้นะคะ 2 เพื่อจัดหาสื่อนวัตกรรมที่ช่วยแก้ปัญหา ให้เด็กอ่านไม่ เด็กที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ให้อ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วก็ข้อที่ 3 เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ไม่ว่าจะเป็นด้าน RT NT หรือ ONET นะคะ ให้สูงขึ้นนะคะ ที่ 4 เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่านนะคะ และใช้เป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ในยุคไทยแลนด์ 4.0 นะคะ องค์ประกอบของนวัตกรรมเรานะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดนะคะ 210 แผ่นก็จะประกอบไปด้วยนะคะ แม่กอกา แม่กง แม่กล แม่กลม มาตราตัวสะกดนะคะ แล้วก็มี สระเปลี่ยนรูป ลดรูปนะคะ แล้วก็มีการผันเสียง อักษรนำ ควบกล้ำนะคะ แล้วก็คำพิเศษอื่นๆ ในนวัตกรรมของเรานะคะ ทั้ง 210 แผ่นนะคะ นี่คือตัวอย่างของนวัตกรรมนะคะ ที่เรานำมาใช้พัฒนาเด็กให้อ่านออกเขียนได้นะคะ ขั้นดำเนินการนะคะ เราก็คงจะเหมือนกับหลายๆโรงเรียนนะคะ ที่ใช้กันก็คือขั้นบันไดทักษะ 5 ขั้นนะคะ อันนี้เราได้แนวคิดมาจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะ ศิวการปทุมสูตรนะคะ แล้วก็หนังสืออ่านออกเขียนได้ง่ายนิดเดียวนะคะ ที่เรานำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้นะคะ ก็จะมีด้วยกัน 5 ขั้น ขั้นที่ 1 นะคะ ก็เตรียมความพร้อมนะคะ อาจจะเป็นเพลงหรือเกมนะคะ กายบริหารก็ได้นะคะ ให้เด็กดูเด็กอ่านก็มีนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมก็เหมือนกับหลายๆโรงเรียนนะคะ ที่ได้พูดไปตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ 2 นะคะ เราก็จะพาเด็กแจกลูกสะกดคำนะคะ เช่นที่เราเห็นตามตัวอย่างที่นำมานะคะ เราก็จะพาเด็กแจกลูกสะกดคำ ครูจะพาอ่าน 2-3 เที่ยวนะคะ แล้วก็ให้เด็กอ่านตามนะคะ นี่คือขั้นที่ 2 เรานะคะ ส่วนขั้นที่ 3 นะคะ เราก็จะให้เด็กอ่านกลุ่มคำ กลุ่มคำเราก็จะพาเด็กอ่าน 2-3 รอบเช่นกันนะคะ กลุ่มคำก็คือกลุ่มที่เป็นสีเหลืองนะคะ กลุ่มคำที่เป็นสีเหลืองเท่านั้นนะคะ
ด้านล่างนะครับ
ด้านล่างนะคะ เราจะให้เด็กอ่านจนคล่องนะคะ เราจะอ่านคนเดียวบ้าง แบบกลุ่มแบบเดี่ยวบ้างนะคะ แบบจับคู่บ้าง เมื่ออ่านคล่องแล้วนะคะ ขั้นต่อไปนะคะ เราก็จะให้เด็กนะคะ คัดลายมือคัดตรงไหนคะคัดตรงสีเหลืองเหมือนเดิมนะคะเราจะไม่คัดมั่วนะคะอาจารย์เราจะคัดตรงสีเหลืองเท่านั้นแต่สีขาวเราจะไม่คัดเลยนะคะ แล้วเราก็จะไม่ เร่งให้เด็กนะคะคัดนะคะเราจะคัดตามเวลาที่เรากำหนดถ้าเด็กไม่เสร็จ เราก็ให้เด็กไปคัดต่อในวันถัดไปได้นะคะอันนี้คือกิจกรรมของเรานะคะพอ ของเรานะคะเราจะแจกสมุดให้เด็ก2เล่มเล่มที่1คือคัดไทยนะคะสมุดใช้ในการคัดเล่มที่2คือเขียนตามคำบอกนะคะวันไหนที่เขาเรียนเขาจะมีวันที่กำกับทุกครั้งนะคะเวลา มีการนิเทศนะคะว่าเราเรียนไหม นะคะก็จะมีท่านผู้บริหาร ขั้นที่5ก็คือเขียนตามคำบอกนะคะเขียนตามคำบอกเขียนคำ ที่เราคัดเมื่อกี้นี้นะคะถ้าช่วงชั้นที่1ก็ประมาณ10คำถ้าช่วงชั้นที่2ก็15ถึง20คำนะคะ อันนี้ก็คือ ห้องสื่อนะคะที่มาประกอบการจัดการเรียนรู้ของเรา ไม่ใช่เฉพาะที่เราตรงนวัตกรรมนะคะเราก็จะมีห้องสื่อของเราที่ ทำแล้วก็เก็บรวบรวมไว้นะคะ ก็จะมีสื่อมากมายนี่คือตัวอย่างที่เรานำมานะคะบางชิ้นบางอันเท่านั้นนะคะอาจารย์นะคะ คุณครูและนักเรียนก็จะช่วยกันผลิตสื่อนะคะที่ส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้นะคะ ที่หลากหลายนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะคือสื่อนะคะประกอบการเรียนการสอนนะคะ เวลาว่างๆนะคะเด็กก็จะเรียนแบบนี้นะคะบรรยากาศของการเรียนการสอนนะคะ เราก็จะยึดเด็กเป็นสำคัญนะคะ อันนี้ก็มีเทคโนโลยีด้วยนะคะในการเรียนรู้นะคะช่วงเที่ยงแล้วก็จะให้เด็กมานั่งดูนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ และเด็กคนไหนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้นะคะเราก็จะ นัดมาเรียนเป็นกลุ่มหรือเดี่ยวก็ได้นะคะช่วงเวลาพักเที่ยงนะคะและกิจกรรมหนึ่งที่เรานำมาใช้เกิดประโยชน์ดีที่สุดก็คือช่วงพักเที่ยงนะคะเด็กๆก็จะนำบัตรคำนะคะ ถือบัตรคำคนละ 4-5 บัตรคำไปแล้วก็ท่านผอ.ด้วยนะคะเด็กว่างตอนกินข้าวเสร็จเด็กก็จะ ไปพบท่านผอ.ทันทีเลยค่ะนะคะ เรียนกับคุณครูนะคะช่วงพักเที่ยงนะคะ จะเห็นได้ว่านักเรียนเรานะคะการอ่านได้ 100% นะคะทุกคนอ่านออกเขียนได้นะคะ แต่การทดสอบการเขียนของชั้นป .1 ถึง 6 ก็ยังไม่ครบ 100% ก็ถือว่าอยู่ในระดับดีมากนะคะ การเขียนไทยก็จะมีสำนักงานเขตพื้นที่ออกไปทดสอบการเขียนนะคะ เขียนไทยนะคะ ก็ได้จำนวนร้อยละ 83.90 นะคะ ก็มีการคิดเลขในใจนะคะ ได้จำนวนร้อยละ 80.03 นะคะ แล้วก็มีการทดสอบภาษาอังกฤษด้วยนะคะ 84.77 ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พวกเราพอใจมากนะคะ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าทุกชั้นนะคะ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ อยู่ในระดับดีถึงดีมากนะคะ เฉลี่ยแล้วก็คือ 81.49 นะคะ นักเรียนมีทักษะในการเรียนรู้นะคะ มีการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ 21 เป็นคนเก่งดีและมีความสุขนะคะ นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และสร้างนิสัยในการรักการอ่านมากขึ้นนะคะ เห็นได้จากที่เวลาว่างๆเด็กก็จะชอบไปนั่ง อ่านที่ห้องอ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วก็ผลงานที่เราภาคภูมิใจในปีการศึกษา 2562 ก็คือเหรียญทองการคัดไทยนะคะ ของช่วงชั้นที่ 1 นะคะ แล้วก็การเขียนเรื่องจากภาพระดับชั้นป .1 ถึงป .3 นะคะ รองชนะเลิศอันดับ 2 ท่องอาขยานทำนองเสนาะป .1 ถึงป .4 นะคะ แล้วก็ได้รับเหรียญทอง กวีเยาวชนคนรุ่นใหม่การแต่งกลอน 4 ระดับป .4 ถึงป .6 นะคะ แล้วก็ผลงานที่ภาคภูมิใจระดับชาติก็มีปี 6061 นะคะ เราก็ได้ไปร่วมนะคะแข่งขันทักษะทางวิชาการนะคะ ที่ม.ธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ เกี่ยวกับโครงงานคุณธรรมนะคะ เราก็ได้ ชนะเลิศอันดับ 4 ของระดับประเทศนะคะ แล้วก็ปี 61 แล้วก็ไปแข่งที่บุรีรัมย์นะคะ แล้วก็ผลการทดสอบ RT นะคะ การอ่านของนักเรียนชั้น ประถมศึกษาปีที่ 1 ปีที่ผ่านมา เราก็ได้ร้อยละ 70.34 นะคะ แล้วก็ NT นะคะ นับว่า เป็นนะคะ คะแนนที่สูงสุด อันดับที่ 2 ของเขตพื้นที่นะคะ ระดับ NT ป.3 เราได้ ร้อยละ 84.34 นะคะ NT ของเรานะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจในการจัดกิจกรรมที่เรานำนวัตกรรมการอ่านออกเขียนได้นะคะ มาส่งเสริมด้านการพัฒนาให้เด็กอ่านออกเขียนได้นะคะ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณนะคะ ท่าน ผู้อำนวยการศูนย์ ท่านผู้ประสานงาน แล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนนะคะ ให้กำลังใจในการจัดการเรียนรู้ จัดการเรียนการสอนในครั้งนี้จนโรงเรียนของเราได้ประสบผลสำเร็จ เป็นสิ่งที่ผลสัมฤทธิ์เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะคะ ให้แก่โรงเรียนบ้านหนองไฮขามเปี้ยเราทุกคนขอบคุณค่ะ